ยุคนี้นะคนเป็นโรคซึมเศร้าเยอะมากนะ สังคมมันเครียดขึ้นทุกทีทุกทีนะคนก็จิตใจไม่ออกในทางธรรมะก็ดิ้นออกไปในทางซึมเศร้าซะ นะอยากลืมโลกมันไปเลยอะไรนะ อันนั้นเป็นปฏิกิริยาที่จิตมันหนีความจริง นะ งั้นเราชาวพุทธอย่าไปยอมแพ้อย่าไปหนี นะ กระทบอารมณ์ที่ไม่ดีให้ดูที่จิตตนเองจิตเราไม่ชอบให้รู้ว่าไม่ชอบดูตรงนี้ ไม่ใช่ไปดูว่าเมื่อไหร่เรื่องที่ไม่ดีอารมณ์ที่ไม่ดีจะผ่านไปไม่ต้องไปดูตรงนั้น ดูเข้ามาให้ถึงจิตถึงใจเลย อย่างแฟนเราทิ้งเราไปนะ เราไม่ต้องไปคิดว่าเมื่อไหร่จะกลับมาหรือจะทำยังไงจะแก้แค้นได้อะไรเงี้ย ให้ดูเข้าไปที่ใจเลย ใจเศร้าโศกเสียใจรู้ทันใจคับแค้นรู้ทัน เรียนลงมาตรงนี้เรียนเข้า